งานละ
ไอ้บอกว่าน้องกินข้าวอยู่
มาแล้วพี่นุกมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เป็นคนที่ตรงเวลามากพี่
ฮะ
สุดยอดเลยอุ้ยจกดังเราจะจับมือไหม
เอ้ยขี้เดียดกูดิ
เฮ้ย ขี้เดียดครับผมเป็นคนที่ขี้เดียดมากเลย แล้วเล่นผมไม่รังเกียจพี่หรอก
มุกขี้นี่ เอากินดู
เอาเจ้าจะกินของใครวะล่ะ
เอาก็มือนี่ไอ้กินของตัวเออมือนี่ไอ้ตัวกินของห้องมือน่ะห้องกินของตัวเอา
เจอเหลี่ยมเจอเหลี่ยม
อย่าบอกว่ากลับไปสะพานเดิม
แมนสะพานเดิมครับ
ยอมแนะนำนะ
แล้วทำไมไม่ไปแต่งหน้าตรงสะพานเดิมเลยเราไปลัดตรงนี้ใกล้ๆเอง
เขา บอกเขาให้ไปแต่งหน้ายุยังกันน้องสะพึ่งยังกันหรอ
โอ้โยโย
20 นาทีแหมทำไมเขาไม่ไปนั่นเลย
โย
ได้แบบ
แต่งตรงนู้นก็ได้เลยล่ะใช่ไหมล่ะ
ทำเนี้ย
โอ้เอา
เจ้าอมแล้ว
ถ้าเราไปลัดมัน
บ้าดิ
เจ้าอมแล้ว
ใกล้กว่าเนี่ย
อันนี้นี่โอ้ยนี่โอ้
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไม่
มึงจับเบิ้งมึงจับเบิ้งก่อน
ทำไมเอามาแล้วเอามาทำไม
กูจะกินสองอันกูเป็นอัน
กินสองอันเลย
แมงขี้เดียดเนาะ
อะไร
มันอมห่วย
เอ้ยมีเหลี่ยมด้วยนี่
ยังบ่ทันอม
มีเหลี่ยมครับมีเหลี่ยม
ไอ้ว่าแม่น แต่อันนั้น ว่าแม่นแต่อันที่มึงเคยกินไหม
เอาโบแมนบ่มันเป็นไง
เป็ด เป็ดครับ
เราต้องให้อันน้องยีนก่อน
เผ็ดเป็ด เอาในนี่ไอ้เอา
ไม่เดี๋ยวโทรถามให้เขาไป
เจ้าโทรถามได้ก็ได้
รอตรงนั้น รอตรงนั้นมันจะใกล้กว่าเด้เราไปทางนี้แหมใกล้ๆไหม
มันเย็นมันเย็น มันเย็นมันเย็น โอ้ยำดังดีเดี๋ยวมา แจ๊ะแจ๊ะ
เสียงนำเสียงยำทีนั้น
อืม
เสียงยำมึง18บวกกันเลยวะ
<laughs> ก็อย่าไปคิดสิ
เสียงยำ18บวกครับ ยำมั้งเลยวะ
แจ๊ะแจ๊ะ <laughs> อุ้ยตัวนี้มันคือไงขึ้นกว่าเก่าวะเจ้าว่าบ่ รู้สึกไหม ช่างมันเถอะ
เป็นไงเนี่ยหลังมาอยู่2 ปีเลย
บอกเขาบอกเคยสังเกตมันบ่ได้มาเตะบอลหนาบ้านในสิ่งดู กินเข้าไปนี่
เขาได้ เก็บของก็พออยู่
เนาะ สู้ๆครับขอบคุณมากครับ เห็นทุกคนนะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นคิวสุดท้ายสำหรับออฟกับนุกแล้วนะฮะ
ท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว หลังจากถ่ายมา4
ขอบ
ปีกว่า
หนังเป็นฟอร์มยักษ์ไง
อืม
หนังฟอร์มยักษ์
มันมีฉากตีกันก่อนเนี่ย
ขอบคุณพี่มัชชา นะครับ วันนี้ก็ไปตีกันด้วย
ตีกัน
วันนี้ก็ฉากตีกันอีกหน้าทั้งคืนทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนด้วย แซ่บอยู่ดิ
มันเผ็ดมันเผ็ด
มันเย็นมันเย็น เย็นดี
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉัน ก็คือฟ้าใสนะ
เจ้าว่าถูกเลยเฮ้ย จานแอมจานแอม
จานแอมจานแอม จาน
นะครับจาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เห็นเมื่อกี้นี่ก็เลยลองไปเบิ่งว่าเอออันน้องออฟสิรับบ่น้อครับจันนกนะ
กดผิดกดผิดกดผิด
อ๋อบ่ได้ตั้งใจรับ
ครับ
โอ้สวัสดี FC ทางนั้นเห็นคนดูเยอะมากเลย 6K กะว่าจะมาเกาะดังซะหน่อยครับ
ว่าจะตก
ถ่ายหนังกันอยู่ ถ่ายอยู่ไสมื้อนี่
อยู่ขอนแก่นนี่นะครับจาน
อ๋อ
อยู่ไหน
ติดตามติดตาม
ไหนนอกครับมัน
จำเป็นต้องบอกบ่
เฮ้ยมันอย่างนี้มัน
<laughs>
เป็น
แล้ว
เฮ้ย
หาไอายตอนเมื่อวานนี่
เออ
บอกเราไปว่าเรื่องขนาดไหน บอกดี
บอกเองเลยก็ได้
จบแล้ว ไอ้ว่าท่านเห็นหน้านุกเคยโดนตอน
คนโก้
ว่านดอกตีปากตีดังคิ้วแตก
หมายถึงเขาตีเขาบ่
เขากระทืบเขา
จะนกล้อให้ผมสะส่งให้ก็ได้เด้แบบบ่ต้องส่งกันเอง ให้เล่นให้เล่นด้วย
อ๋ออย่างนั้นด้วยเนาะ
เดี๋ยวโควิดหายสิได้ฟาดแข่งกัน
โอ้คือนักเลงเหรอวะ
ไม่นักเลงเหรอ
เดี๋ยวมีรถฟาดแกงเขา
บ่แม่นเอิ้นภาษาบอลเขาเอิ้นอิหยังอาจจะได้ เบียดเสียดสีกัน
โอ
ทีมใด้ถามว่าทีมใด
ทีมไหนทีมไหน
อะไรนะ
จะมีทีมมาไหมเนี่ย
มี
ชื่อทีมว่า
โกกล้วยยูไนเต็ด
โอ้โหโหโห
แต่ว่านี่ไม่ต้องก่อนนี่ ปาดปัดกันมาดิ
โอ้ลง
รถบอลดีแข้งยืนไปบอลสุดยอดสุดยอดที่ดี
อาจารย์นุกก็พูดตรงเกินไปใครจะไปเก่งอะไรขนาดนั้น
มันใกล้กว่าถ้าไปทาง
คือ คือในสนามเนี่ยผมแย่งบอลพี่เขาไม่ได้เลย
แค่
ใช่
20 นาทีก็ถึง
แย่งบอลพี่แอมเนี่ย
แย่งไม่ได้เลย
เพราะว่า
เก่งมากเก่ง เอา
เลยครับมันจะเร็วกว่า
คือผมลงสนามไปเนี่ยผมแย่งบอลจากพี่แอมไม่ได้เลยวันนั้น
ครับ ผมพี่แอมเขาเก่งมากเหรอ
เขานั่งตัวสำรอง คือไม่ได้ไปแย่งกับเขาเลย มันโปะบะไปไหนวะ
เออเหมือนนอนหน่อยกันอ่ะ
ย้อนไปตรงนั้นมันจะช้า
อันนี้สายมือไหนนี่
ฉายน่าจะปีหน้าปีหน้า
ใช้กล้องเลย
โอ้ปีหน้าถ้าไปอีกปีหนึ่งเนาะ
มาจากยัง
หนังฉายปีหน้า
ไอ้โอ้ย
บ่แม่นถามว่าไฟฉายไฟฉายถามไฟฉาย ถามไฟฉาย
เดี๋ยว โอ้โห ก็ฉายว่ามีฉายว่ามี
มุก มุกไปเลยว่ะมุกมั่วซั่วครับ
อยู่ใกล้บ้านอาจารย์เจี๊ยบอีหลีเด้เมื่อไหร่ก็ไปฉีดวัคซีนตอนเนี้ยอยู่อำเภอเพ็ญไงมันอยู่ใกล้บ้านอาจารย์เจี๊ยบ
โอ้แมนแมน
อืม แต่แบบมาบอกว่าบอกมากลับบ้านบอกว่าบอกน้ำเด้อกันบ่บอกว่ายังเลยก็ว่าสิลักไปลักงัวลักหยังนะ
ลักงัว
โอ้ เขาก็
บ่บอกกันเจ้าดอกแต่มูประเทศมันยังบ่บอกมันจะกลับ
<laughs> เออเอาล่ะอาจารย์ มีโอกาสพบกันครับผมคิดฮอดคือเก่าครับอาจารย์สวัสดีครับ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 
ครับผม ครับ ครับครับ
ครับพี่มูกืด
บอกมันใหญ่ใส่กล้องเลย
ตัวทวงตัวทวง
เอาใส่กล้องให้
ไปเฮา
เพลงเราเด้ขี้มูกเกิดเพลงเรา
ก็ต้องกิน ท่านหรอก
ตัวทวงก็คลิปเพลงเรา
ตัวอันล่าสุด
อืม
บ่รู้เพิ่นบ้านใหญ่มาทายสะพานมันจะจังไหน
โสระยา เพลงนี่คือเจ้าของที่
เราแร
บ่รู้
โทรมา
ป
เข้าไปรับที่
อ๋อ
โสระยา
สะพานก็ได้
คือทีมงานที่ทำเพลงโสระยาไม่มีนก
อยู่ในรถก็ได้
นกบิน
ตัวไหน ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่หายป่วย
เอ้า เดี๋ยวเอามันเพลงนี้มันมาแมนติ
บ่แม่นเพลงอะไร
น กบิน นกบินไปตาม ลม
โสระยาเวอร์ชันช้าอันเนี้ย ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่หายเหนื่อย
บินแล้วไม่พักเหนื่อย
ไม่พักเหนื่อยหรือหายเหนื่อย
ไม่รู้อ่ะ
พักเหนื่อยเออ
บินเหลือมาเหลียวแรง
ไกลก็ตามเป็น
ตาม
ลมคุกคาน
คุก คานตาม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 เอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่นกด้วย
แต่นกเจ้าบินเจอ ทำอะไร แต่นกไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อย
ตา ม ตาม
ไม่มีจะแรงเท่าไรก็ตาม
ตาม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 
โลกกลมคลุกคลาน
ตาม ตาม ตามตา ม ตามตาม
ใส่
ตาม
แต่นก
นั่น
ตาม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 
เจ้าบินเฉยเจิดหนี้เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
กินได้ป่ะจะข้าวหนึ่งป่ะล่ะ
กินเลยมั้งล่ะ
ไปกินข้าวหนึ่ง
กินอะไร
ป๊อปป๊อปป๊อป
จะได้พาไป
กินเลยก็ได้หรอก
เอากินข้าวก่อนพักหนึ่งพักหนึ่ง
มา
กินแล้ว
เราถึงออฟฟิศอยู่นะครับตอนนี้
นะ ป๊อปกินเลย
ครับผม ปิดไลน์ก่อนเด้อสัน เฮ้ย อะไรเนี่ย มาทำอะไรมาทำอะไรน่ะ เออ โอ้มันต้องส่งผมนี่
มาทำไม
มาทำไมมาทำไม เออ
มาทำไมนี่
มาทำไมนี่มาทำไม
ทำไมเวลาไลฟ์สดนี่จะ เอ้ยอยู่นี่เบิดมือเบิดเว้น
เอ้ยส่ง
โย่ มาทำไมเนี่ย
หมูกรอบอ่ะไม่ชอบหมูกรอบอ่ะ
หมูกรอบบ้า
อะไร
ดอกปลา
เฮ้ยปลาดอลลี่ปลาดอลลี่
กินทั้งเลย เอา
อย่างเดียวนี่เบิ้ง คุณอยากคุยกับผมใช่ไหม ฮะ
ว่าเราเปิด
อยากคุยกับผมใช่ไหมสวัสดีครับ
นี่เนี่ย
เนี่ยออฟจะอย่างนี้นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างนี้แหละทำไมต้องมึงไม่เซ็ตให้มันเรียบร้อยก่อนไลฟ์สดกูทำหน่อย น้องนุกเนาะ
มาให้เอา
สวัสดีครับทุกคนผมรู้ว่าคุณกำลังอยากคุยกับผม ใช่ไหม หนีมันมา ไม่วันนี้พอดีมีนัดกับพี่สิงห์
มันก็ว่าได้กินไงแล้วน้ำเนาะ
ออฟทำนุกรู้เสียคือบ่เลี้ยงลูกแน่ ผมมีประชุมกับพี่สิงห์นิดนึงครับ
เอา
นี่แม่อีหยังเอ๊ะอะไรยังข่อยบ่น้องข่อยว่าได้ไปอย่าพี่น้อง
โอ้ร้านนี้น้ำหน่อยวะ
คุยกับผมหน่อยเสียนี้ พวกเจ้ามาอยู่นี่หมดใช่ไหมไม่น่าผมไลฟ์สดไม่มีใครดูผม
เนี่ย เจ๊ไหนเปิดได้ที่บ่
บ่ได้หนังสือครับปิดไล่โลดอีหยังเอาไปคุยกันต่อเขาไม่คุยกับผมแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
แปง ไปครับขอบคุณแปงมากวันนี้มาเลี้ยงข้าวนะครับ
ป้า แม่ขอบคุณแปงมากเลย
ขอบคุณพี่แปงด้วย
นุ๊กจัดการ
เจ้าไม่ได้ยินดิ
จะไม่
เสียสิง
ฮะ
พี่สิง
มาเอางานอีกแล้ว ได้ แต่แบบมันจะจี
ให้เขาอิจฉา
เขาจะบอก
ใครอยากให้ผมทำอะไรเพื่อ FC อ่ะบอกว่าอันนี้ผมก่อนเลย
เจ้าว่า
จะจับนุ่มไปดูมันบอก โอ้พี่แปง
เดี๋ยว
เอาไปกินไม่ขอยแบง
เอา ไป
เอาเลย
ลุย
เอาร้านข้าวตรงนี้
เขาให้
ป่าไปหนัง
แม่นะ
โอเค
ไปครับทุกคน
อันนี้ชุมชนถ่ายหนังเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
ถามก่อนว่าจะคุยกับผมไหมระหว่างน้องกินข้าว
เฮ้ยเขาบอกว่าปิดรถอะไรรถมาสั่น เขาบอกว่าปิดไลฟ์ออฟปิดไลฟ์มาสั่น
ปิดคักเด้อ FC เด้อ จะคุยกับผมหรือ จะให้ออฟปิดไลฟ์เลือกเอาสองอย่าง
ปิดไลฟ์นั่นเนี่ยปิดไลฟ์นั่นเนี่ยมัน
ให้เลือกเอาสองอย่างระหว่างคุยกับผม
เจ้า
พลางๆแล้วก็ จะปิดไลฟ์อ่ะเลือกเอา
อะไรน้อง
นี่เขาบอกปิดแล้ว
ไอเซน
อ๋อได้ครับได้
จะคุยไม่น้องเขาทานข้าวไงเขาจะปิด คุณจะคุยกับผมไหม ถ้าจะคุยกับผมก็มีโอกาสหันกล้องไปหานุกอีกรอบหนึ่งนะ คุณก็รู้ว่าผมทำเพื่อคุณอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ให้เขาทานไปปิดใช่ไหมปิดใช่ไหม จะปิดใช่ไหม
ปิดเลย
โอเคปิดเลยสวัสดีครับ ปิดเลยน้องครับ ฮะ อ๋อปิดออฟปิดเองนะครับ ออฟปิดไป
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ โอเค